อยากทำบุญให้ทาน อยากรักษาศีลอยากจะเดินเมตตาภาวนานี่เรียกว่าธรรมธรรมแสดงออกจากใจนั่นแหละไม่ใช่แสดงออกจากไหนนะ ผู้มีนิสัยปัจจัยในทาง อยากทำคุณงามความดีเรียกว่าผู้มีธรรมในใจ มีใจเป็นมีธรรมเป็นนิสัยติดใจอยู่นั้นอยากทำคุณงามความดีมีเหตุมีผลยอมรับความผิดถูกชั่วดีต่างๆไม่ฝ่าฝืนนี่เรียกว่าธรรมให้ท่านทั้งหลายทราบอย่างนี้เรียกว่าธรรม ธรรมกับกิเลสต่างกันคือกิเลสมีแต่จะเอาท่าเดียว ขอให้ได้อย่างใจอย่างใจหวังใจหวังไม่คำนึงถึงความผิดถูกชั่วดีเลยขอให้ได้อย่างใจอย่างเดียวนี่เรียกว่าอารมณ์ของกิเลสมันจะฉุดจะลากเราไปนั่นแหละคันถ้าว่าเราไม่มีธรรมเป็นเครื่องฉุดลากมันกลับคืนมามันจะลุกลามไปใหญ่จนทำเราให้เสียผู้เสียคนตกนรกทั้งเป็นหาคุณค่ามาได้ในมนุษย์ทั้งคนตายไปแล้วก็ถูก เผาไหม้อยู่ในเมืองผีเพราะกรรมชั่วช้าของตัวเองที่เกิด ขึ้นเพราะอำนาจแห่งการทำตามกิเลสนั่นแหละนี่ให้เราระมัดระวังใจของเราเป็นเราเป็นผู้รับผิดชอบ เราผิดรับผิดชอบมาเกิดในชาตินี้เราก็ เราก็เป็นมนุษย์เราทราบแล้วเกิดเป็นมนุษย์นี่เพราะอะไร เราถึงได้เกิดเป็นมนุษย์คนผู้มีบุญมีกุศลควรจะเกิดเป็นมนุษย์ได้ก็เกิดเป็นมนุษย์ได้ หลายขั้นหลายทางของมนุษย์คือมนุษย์ที่มีอุปนิสัยปัจจัย เป็นมนุษย์ขั้นมีอุปนิสัยปัจจัยขั้นเป็นผู้มีบุญก็มีลดลงมาก็มีลดลงไปจนกระทั่งสักแต่ว่าชื่อว่าเป็นมนุษย์ ความรู้สึกต่างๆไม่ค่อยคำนึงถึงอรรถถึงธรรมดีชั่วอยากทำตั้งแต่ความชั่วช้าลามกอย่างนี้ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมนุษย์ประเภทนี้ชอบทำความชั่วช้าลามกได้มากยิ่งกว่ามนุษย์ผู้ดีทั้งหลายซึ่งมี ศักดิ์สูงกว่านี้นี่มนุษย์คำว่ามนุษย์อย่างเรามาเกิดเป็นมนุษย์นี่เราก็มีบุญพอมาเกิดเป็นมนุษย์ไว้ มนุษย์ได้ยังขอให้รักษา มรดกของเราที่นำมาให้เกิดเป็นมนุษย์นี้แล้วสร้างสร้างคุณงามความดีประจำตนการทำบุญให้ทานอย่าได้ตนีทีเหนียวความตนีทีเหนียวนั้นเป็นอารมณ์ของกิเลสมันจะกว้านเข้ามาอยู่ในพุงของมันหมดนั่นแหละมันไม่ยอมจับยอมจ่ายให้ผู้ใดได้รับผลประโยชน์จากมันได้เลยมีเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ยิ่งเป็นความพอเหมาะพอดีกับความตนีทีเหนียวนี่เป็นอารมณ์ของกิเลสเราเอาธรรมเข้าไปขัดไปแย้งกัน มีมาแล้วมากน้อยเอาไปไหน คนในโลกนี้มีด้วยกันทุกคนเกิดขึ้นมามีขึ้นโดยกันเป็นเศรษฐีก็มีขั้นตายแล้วก็เผากันด้วยไฟไม่เห็นเอาสมบัติเงินทองเข้าของไร่นาสาโทตึกรามบ้านช่องมาเผาคนที่เป็นเศรษฐีตายไปแล้วนั้นเลยเนี่ยก็เผากันเหมือนชาติเหมือนโลกทั่วๆไปเผาด้วยฟืนด้วยไฟอย่างนี้แหละนี่ให้ยับยั้งเจ้าของอย่างนี้อย่าให้มันเลยเถิดความเลยเถิดจะเป็นภัยต่อตัวเองนี่เราก็ยับยั้งเอาไว้นี่คือ นี่ละเทศหลงไปหลงไปอย่างนี้แหละ อันนี้ที่การทำบุญให้ทาน ก็ขอให้ให้ได้ทำวันหนึ่งวันหนึ่งเราไม่อดอยากขาดแคลนถึงขนาดว่าให้ทานไม่ได้ เรามีอยู่มีกินเรายังมีได้ทำไมเราจะมีเพื่อศีลเพื่อทานการกุศลเพื่อผลประโยชน์แก่จิตใจของเราซึ่งเรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่ตลอดเวลาทำไมเราจึงทำไม่ได้ นี่เรียกว่าทำ เราต้องเสียสละการเสียสละออกไปเป็นการให้ทาน จะเสียสละวิธีใดก็ตาม เช่นทำบุญให้ทานตักบาตรหรือสร้างนั้นสร้างนี้สงเคราะห์สงหาคนผู้ยากจนเข็ญใจเรียกว่าการให้ทานทั้งนั้นนี่เป็นกุศลทั้งมวลที่จะรวมเข้ามาสู่จิตใจของเรานี่ละคนมีใจเป็นธรรมย่อมคิดอยากจะสร้างแต่คุณงามความดีภายในจิตใจของตนอยู่เสมอและสร้างขึ้นมากเท่าไหร่ยิ่งได้มากได้มากเมื่อธรรมมีมากแล้วก็ชนะชนะกิเลสไปโดยลำดับความตระหนี่ถี่เหนียวความท้อแท้อ่อนแอความไม่เชื่อบุญเชื่อบาปมันก็ค่อยเชื่อไปเองเป็นลำดับลำดาเราเชื่อบุญเชื่อกรรม ก็ เชื่อไปตามอรรถตามธรรมแล้วสร้างบุญสร้างกุศลใส่ตัวเองไปตลอดนี่เรียกว่า ผู้มีธรรมในใจบำรุงส่งเสริมจิตใจของตนที่เป็นธรรมให้เจริญยิ่งขึ้น ด้วยการสร้างความดีมีการทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา นี่เรียกว่าอาหารของใจ หรือเรียกว่าธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจเพราะใจนี้เวลาตายแล้วจะไม่อยู่ตามป่าช้าตามเมรุนะ เราไปฝังกันไปเผากันนี้ไปเผาที่เมรุที่เมรุเอาแต่ร่างกายของบุคคลที่ตายแล้วเท่านั้นนะไปเผาก็ดีไปฝังก็ดี ส่วนจิตใจนี้ไม่ได้ไม่ได้ถูกเผาถูกฝังใจนี้ไม่เคยตายออกจากร่างนี้แล้วเจ้าของตายถูกเผาถูกฝังแต่จิตใจไม่ตายมีบุญมีกรรมหนักเบามากน้อยเพียงไรบุญกรรมจะ ผลักไสให้พาไปตามอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วของตนที่มีมากน้อยนั่นแหละไปเกิดเพราะฉะนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงไปเกิดไม่มีตีบตันอันตู้เกิดได้หมดทุกแห่งทุกหนในน้ำบนบกบนฟ้าบนอากาศตลอดนรกอเวจีเต็มไปด้วยสัตว์ทั้งหลายที่สร้างกรรมไม่มีประมาณ ใครสร้างกรรมไหนก็ไม่มีจนกอกจนมุมกรรมดีพาไปดีกรรมชั่วพาไปชั่วอย่างนี้เป็นธรรม ของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไปแล้วว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วผู้ดำเนินตามธรรมของพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ที่ มีหวังที่จะได้พึ่งความดีของตนที่สร้างแต่ความดีในเวลาเป็นมนุษย์อยู่ ตายแล้วใครจะไปกุศลาไม่กุศลาก็ตามเถอะนะขอให้ เรามีกุศลาคือความเฉลียวฉลาดบำเพ็ญตนเสียเวลาเป็นมนุษย์นี้แล้วตายไปแล้วจิตดวงนี้จะไปเลยไปที่ดีที่ดีตามอำนาจแห่งกรรมดีของตนมีมากน้อย เช่นอย่างสวรรค์มีกี่ชั้นท่านบอกสวรรค์หกชั้นนี่ก็เป็นสวรรค์ที่พอเหมาะพอดีกับเทวบุตรเทวดา ที่ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเป็นลำดับลำดาตามอำนาจแห่งบุญกรรมที่สร้างความดีด้วยกันการอยู่ชั้นสวรรค์จึงมีสูงต่ำต่างกันมีความสุขความเจริญละเอียดลอต่างกันเป็นลำดับจากนั้นก็ชั้นพรหมโลก พรหมโลกก็มีถึงสิบหกชั้นแล้วแต่บุญกรรมของผู้สร้างมาแล้วจะควรจะไปเกิดในพรหมโลกชั้นใดชั้นใดก็ไปเกิดตามนั้นไม่มีขัดมีแย้งซึ่งกันและกันการแย่งตำแหน่งกันอย่างนี้ไม่มี ในบรรดาสัตว์ที่ได้สร้างคุณงามความดีสร้างบาปก็ก็เหมือนกันสร้างบาปก็เปิดทางให้เลยทางบาปไม่มีอัดมีอั้นนรกอเวจีแน่นอัดขนาดไหนก็ตาม นรกอเวจีนั่นไม่เป็นทุกข์มันเป็นทุกข์เพราะสัตว์ทั้งหลายที่ไปตกนรกอเวจีได้รับความทุกข์ความทรมานเพราะใจของเรา ไปสร้างความชั่วช้าลามกอาถรรพ์ชานชัยต่อบาปต่อกรรมไม่มีความละอายบาปไม่มีหิริโอตตัปปะสะดุ้งกลัวต่อบาปต่อกรรมสร้างตั้งแต่ความชั่วช้าลามกขั้นตายลงไปแล้วกับความ อาถรรพ์ชานชานชานชัยของตนที่สร้างแต่ความชั่วนั่นแหละมันไปเผาตัวอยู่ในนรกอเวจีนรกอเวจีมีน้อยเมื่อไหร่ ท่านกล่าวไว้ถึงยี่สิบห้าชั้น นั่น เรายังเห็นว่าพระพุทธเจ้าโกหกอยู่หรือเท่าที่ผ่านมาในตำรับตำราที่ท่านแสดงไว้พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่มากต่อมาก ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นศาสดาแหวกแนวสอนสัตว์โลกไม่เป็นไปตามความสัตย์ความจริงเลยอย่างนี้ไม่มีสอนตั้งแต่ไปตามความสัตย์ความจริงให้ผู้ปฏิบัติไปตามนี้แล้วจะหลุดพ้นจากทุกข์ไปเป็นลำดับลำดาไม่เหมือนกิเลสกิเลสนี้ไม่ว่าผู้ใดปู่ย่าตายายเล่าลูกเต้าหลานเหลนของกิเลสเป็นสกุลต้มตุ๋นหลอกลวงโลกให้ล่มจมไปด้วยทั้งนั้นมีแต่ความเสียหาย เต็มไปหมดในกิเลสถ้าเราไปใครไปทำตามกิเลสแล้วจะล่มจมยังขอให้ฟังเสียงอัดเสียงธรรมของพระพุทธเจ้า เราเกิดมานี้เราก็เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วสัตว์ทั้งหลายที่เขาเกิดเขาไม่มีโอกาสเป็นมนุษย์นี่มีมากต่อมากนะมากกว่ามนุษย์ไม่ไม่ทราบว่า จำนวนเท่าไหร่คือมากกว่ามากเขาไม่มีโอกาสเขาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้แต่นี่เรามีโอกาสเป็นมนุษย์แล้วสร้างทางแห่งความเป็นมนุษย์เพื่อไปมรรคผลนิพพานด้วยความดีของเราตลอดไปนะทุกยากก็ทุกเธอทุกคนเราเกิดมาสร้างอยู่สร้างกินต้องวิ่งเต้นขวนขวายมีมากมีน้อยขอให้ให้ได้กินขอให้ได้ทานอย่ามีแต่ความกินอย่างเดียวกิเลสเอาไปถลุงหมด ความดีภายในใจไม่มีมีแต่ธาตุขันธ์เอาไปกินเอาลงไปในปากในท้องกินอิ่มปากอิ่มท้องสบายไปวันหนึ่งเวลาหนึ่งเพียงเท่านั้น ขั้นต่อมาหิวอีกกินอีกจนกระทั่งถึงวันตายบุญกุศลแม้นิดหนึ่งไม่ติดใจเลยใจไม่ได้มีบุญมีกุศลเพราะเจ้าของไม่สนใจสร้างบุญนี่ละคนนี้เป็นคนเหือดแห้งกันดารมากทีเดียว รอแต่ลมหายใจ แล้วนอกจากเหือดแห้งจากบุญจากกุศลแล้วยังสมบูรณ์พูนผลไปด้วยฟืนด้วยไฟเกิดขึ้นจากบาปจากกรรมของตนที่สร้างที่ทำขึ้นมาซะอีก คนนี้ไปอุดมด้วยฟืนด้วยไฟอยู่ในแดนนรกคนหนึ่งอุดมสมบูรณ์ด้วยอรรถด้วยธรรมด้วยความสุขความเจริญอยู่ในแดนสวรรค์นอกจากนั้นกับถึงนิพพานได้เพราะอำนาจแห่งแห่งธรรมที่พระเจ้าทรงสอนจึงขอให้พี่น้องหลายกรุณาทราบทั่วกันว่า กิเลสก็ดีธรรมก็ดีเกิดที่ใจของเราทุกคนให้สังเกตตัวเองถ้าความคิดใดไม่ดีจะเป็นภัยต่อตัวเองและส่วนรวมแล้วให้ระงับดับมันอย่าพามันทำมันจะระบาดสากระจายเป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้กันแล้วก็สร้างบาปสร้างกรรมในเวลานั้นอีกด้วยให้ระมัดระวังให้สร้างแต่คุณงามความดีต่อกันเห็นหน้ากันมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะต่างคนต่างมีอรรถมีธรรมในใจนี่เรียกว่าการสร้างบุญให้พากันสร้างบุญใจนี้ไม่เคยตาย ตั้งกับตั้งกันก็เป็นมาอย่างนี้แม้จะไปตกนรกตั้งกี่กับกี่กันก็ตามเนี่ยการที่ว่าได้รับความทุกข์ในแดนนรกแต่ละหลุมละหลุมนั้นยอมรับ ส่วนที่จะให้ใจนี้ชิบหายไม่มี ทุกข์ขนาดไหนก็ยอมรับว่าทุกข์แต่ไม่เคยชิบหายคือใจดวงนี้เวลาชำระสาสางแล้วด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีของเราก็ค่อยสงบผ่องใสได้บริสุทธิ์ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นความบริสุทธิ์เต็มที่แล้วดังพระพุทธเจ้าและพระสาวกอรหันต์ทั้งหลายท่านถึงนิพพานเลยนั่นถึงนิพพานก็ไม่ ก็ไม่สิ้นสูญใจใจดวงนี้ ไม่มีคำว่าสูญเนี่ย ตกนรกก็ไม่สูญใจดวงนี้ จนกระทั่งบริสุทธิ์เต็มที่แล้วไปถึงนิพพานก็ไม่สูญ นี่แหละท่านว่านิพพานเที่ยงก็คือจิตดวงที่ไม่สูญนี่แหละ เป็นผู้บริสุทธิ์เต็มที่แล้วเรียกว่าธรรมธาตุ อยู่ในแดนแห่งนิพพาน นี่แหละเป็นผู้เสวย ความบรมสุขตลอดไปท่านจึงเรียกว่านิพพานเที่ยงนิพพานเที่ยง ก็เพราะจิตดวงนี้ไม่ตายมีความเที่ยงตรง อยู่ด้วยบรมสุขตลอดไป นี่ คือการสร้างความดีให้ผลแก่เราอย่างนี้ให้พากันอุตสาห์พยายาม สร้างคุณงามความดี ถ้าเราอยู่เป็นฆราวาสวิ่งเต้นขวนขวายหลายด้านหลายทาง แต่ส่วนมากมักจะวิ่งเต้นขวนขวายไปเพื่อกิเลสตัณหาเสียนั่นแหละมันเราจึงผิดพลาดไปให้วิ่งเต้นขวนขวายได้มาแล้วแบ่ง ใช้แบ่งสอยแบ่งกินแบ่งทานอันนี้เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายร่างกายก็ได้รับความสุข จิตใจของเราก็ได้มีบุญมีกุศลติดตัวเองเพราะการสร้างความดีจากการทำบุญให้ทาน คนนี้ไม่เสียที เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่เสียท่าเสียทีด้วยความเป็นมนุษย์เกิดออกจากนี้แล้วไปสวรรค์พรหมโลกหรือผู้มีคุณงามความดีเต็มที่แล้วถึงนิพพานในชาตินี้ก็ไม่สงสัย ดังพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่าน ท่านสร้างความดีทั้งนั้นแหละ ดังที่พระท่านอยู่ในป่าในเขาเราไม่เคยเห็น พระที่ท่านอยู่ในป่าในเขาท่านอยู่อย่างไรเพราะเราไม่เคยบวชเคยเรียน วิ่งเพ่นพ่านเพ่นพ่านหาอยู่หากินตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ วันหนึ่งวันหนึ่งสืบทอดกันไปด้วยการตื่นนอนและวิ่งเต้นขวายถึงหลับถึงหลับจนกระทั่งถึงวันตายแล้วไม่เคยได้เข้าไปชำระจิตใจบำเพ็ญภาวนาในป่าในเขาเหมือนพระท่านไปบำเพ็ญ เราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าทำไปยังไง พระท่านไปยังไงกับฆราวาสโกนผมโกนคิ้วโกนใครโกนก็ได้ผ้าเหลืองใครมาห่มก็ได้ฆราวาสกับพระเหมือนกันมันไม่ได้เหมือนสำหรับทางด้านจิตใจ การประกาศออก ในภายนอกก็คือโกนผมโกนคิ้วประกาศตนว่าเป็นเพศของพระให้โลกทั้งหลายได้เห็นอย่างชัดเจน ครองผ้าเหลืองจิตใจก็งดเว้นจิตใจของพระกับจิตใจของฆราวาสเป็นคนละอย่างต่างกันฆราวาสเขามีความคลุกเคล้าด้วยกิจบ้านการเรือนทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่ในกิจฆราวาสทั้งหมดแต่กิจการงานของพระนั้นมีแต่การชำระความชั่วระวังรักษาความดีให้ติดจิตติดใจตลอดไป อยู่ที่ไหนมีสติสตังทำความภาคความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ชำระจิตใจตัวก่อเรื่องก่อราวจากกิเลสที่มันฝังอยู่ในหัวใจมาดั้งเดิมนั่นแหละออกด้วยศีลด้วยธรรมคือวิสติธรรมปัญญาธรรมวิริยะธรรม บำรุงจิตใจของตนด้วยอรรถด้วยธรรมแล้วจิตใจจะมีความสง่างามขึ้นมา เวลาได้จิตใจได้รับการบำรุงรักษาอยู่อย่างนั้นตลอดในสถานที่เหมาะสมกินก็กินน้อยเพียงหนเดียวพอแล้วนั่น ฉันเพียงหนเดียวพอแล้วฉันก็ไม่ได้ฉันให้อิ่มมากนะแบบแบบอิ่มอิ่มหมีพีหมาไปอย่างนั้นใช่ไหมล่ะท่านฉันพออย่างอัตภาพไม่เป็นไป วันหนึ่งวันหนึ่งการอยู่การกินการใช้การสอยท่านไม่เป็นกังวลการอยู่สถานที่อยู่ก็มีประชาชนญาติโยมสร้างให้แล้วไม่เป็นภาระการกินถึงเวลาไปบิณฑบาตเต็มบาตรมาท่านก็ไม่เป็นภาระหนักหน่วงอะไรเนี่ยอยู่ยาทุกวันนี้เต็มไปหมดที่ไหนมีแต่อยู่แต่ยานี่ท่านอยู่สบายสบายมีแต่การดำเนินจิตตภาวนาชำระจิตใจที่ จิตใจชำระมันอะไรคือความโลภความโกรธราคะตัณหาได้แก่กิเลสมันอยู่ที่จิตใจชำระความโลภความโกรธราคะตัณหานี้ออกจากจิตใจของเราด้วยจิตตภาวนาทุกเวล่ำเวลานี่ท่านก็สั่งสมเอาความดีงามขึ้นมาเรื่อยจิตใจที่เคยสกปรกโสมมก็ค่อยสะอาดขึ้นมาด้วยการชำระซักฟอกขึ้นมาแล้วผลขึ้นเด่นขึ้นจากนั้นจะเป็นความสงบสุขภายในจิตใจมีไม่มีอะไรก็ตามเงินทองเขาของไม่มีเหมือนโลกเขาก็ตามแต่ธรรมมีในหัวใจของท่านท่านไม่อดอยากขาดแคลนธรรมท่านอยู่ที่ไหนท่านสงบเย็นนี่ละพระผู้มีธรรมท่านเย็น อืมเวลา ภาวนาเข้าไปจิตใจมีความสงบเย็นไปแต่ไหนยิ่งมีความสุขความสุขจากนั้นก็สงบเย็นแล้วก็แปลกประหลาดอัศจรรย์ มีความสว่างไสวขึ้นภายในจิตใจที่มีธรรมเป็นเครื่องชุบเลี้ยงหรือหล่อเลี้ยงจิตใจนั่นแหละท่านก็อยู่ด้วยความสงบเย็นใจนี่ต่างกันอย่างนี้นะท่านผู้ชำระกิเลสจะมีธรรมขึ้นเรื่อยๆธรรมจะเพิ่มกำลังขึ้นเรื่อยๆจากจิตที่เป็นความสงบแล้วก็เป็นสมาธิมีความแน่นหนามั่นคงจิตใจอิ่มพอกับอารมณ์ทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆที่เคยเป็นข้าศึกต่อจิตใจนั้นอิ่มพอไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายเพราะอำนาจแห่งอาหารเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจได้แก่สมาธิ มีความอิ่มในอารมณ์แล้วก็ไม่ยุ่งกับอะไรนี่แยกออกไปพิจารณาทางด้านปัญญาแยกเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอสุภะอสุภังทั่วสกลกายของเราของโลกของสัตว์ทุกแห่งทุกหนพิจารณาเป็นอาจเป็นธรรมเป็นสติปัญญาแยกแยกออกไปจิตใจก็ได้หดตัวเข้ามาหดเข้ามาเท่าไหร่ยิ่งมีความสง่างามมีความผ่องใสมากขึ้นมากขึ้น นี่ท่านก็มีความสุขอยู่ในป่าในเขานี่ละท่านผู้สั่งสมความสุขภายในใจ ท่านไม่ยุ่งกับอะไรแหละมีตั้งแต่ความภาคความเพียรพินิจพิจารณาตลอดเวลา ขณะจิตใจเมื่อได้รับการ บำรุงส่งเสริมอยู่เรื่อยๆก็มีความสง่างามขึ้นจนกลายเป็นความแปลกประหลาดอัศจรรย์ภายในใจซึ่งแต่ก่อนเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้แต่เวลานั้นได้เห็นได้รู้เป็นลำดับลำดามาแล้วเพราะความภาคเพียร โดยอรรถโดยธรรมจนกระทั่งจิตใจมีความสง่างามเป็นลำดับจิตกิเลสมีมากมีน้อยชำระซักฟอกออกเป็นลำดับเช่นเดียวกันจนกระทั่งกิเลสขาดสะบั้นไปจากจิตใจเพราะสติปัญญาศรัทธาความเพียรมีความแก่กล้าหนาแน่นขึ้นโดยลำดับฟาดกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากใจจิต เป็นจิตที่บริสุทธิ์พุทโธเต็มดวงขึ้นมาท่านอยู่ที่ไหนท่านเป็นมหาเศรษฐีธรรม นี่ละมหาเศรษฐีธรรมคือธรรมภายในหัวใจด้วยการปฏิบัติของตัวเองไม่ใช่ธรรมในปริยัติที่จำได้แต่ชื่อแต่นามนั้นเป็นธรรมความจำธรรมภาคปฏิบัตินี้เป็นธรรมความจริงเป็นผลขึ้นมาจากการปฏิบัติเราชำระซักฟอกได้มากน้อยเพียงไหนจิตใจ ของเราย่อมมีความ สะอาดสะอ้านขึ้นเป็นลำดับสง่าราศีมีความแปลกประหลาดอัศจรรย์ตัวเองอยู่ที่ไหนก็ภูมิใจภูมิใจเพราะไม่มีอะไรบกพร่องขาดเขินแล้ว จิตใจอิ่มพอในอารมณ์เนี่ย ใจก็สบายเรื่อยๆจนกระทั่ง ชำระซักฟอกหมดไปโดยสิ้นเชิงนั่นเรียกว่าจิตเลิศเลอ จิตบริสุทธิ์พุทโธแล้วไม่ต้องมาเกิด ตายอีกเหมือนอย่างที่เคยเป็นมาแต่ก่อนซึ่งโลกทั้งหลายนี่ตายกองกันมาตั้งกับตั้งกัน ไม่ทราบว่าเขาว่าเราเป็นแบบเดียวกันแต่จิตนั้นได้ถึงขั้นบริสุทธิ์และตัดสินใจลงได้ทันที โดยไม่ต้องไปถามผู้ใดก็ตามรู้ประจักษ์นี่แหละท่านผู้บรรลุธรรมถึงขั้นสุดวิมุตติพระนิพพานประจักษ์ในหัวใจเรียกว่าสันทิฏฐิโกขั้นสุดยอด ถึงนิพพานสุดยอดแล้วนั่นแหละธรรม นี่แหละการสาะแสวงหาธรรมมีได้เช่นเดียวกับเราสาะแสวงหาสมบัติทางโลกทางสงสารใครหาเงินได้เงินหาทองได้ทองหาอะไรได้ทางนั้นเพราะสิ่งในโลกมันมีอยู่ทั่วไปใครสาะแสวงหาทางไหนได้หมด นี่ทีนี้ธรรมก็เหมือนกันธรรมมีหลายประเภทใครสาะแสวงหาทางไหนทางไหนได้ทางนั้นทางนั้นไปเรื่อยๆนี่จนกระทั่งหาธรรมมันเลิศเลอได้แก่มรรคผลนิพพานจ้าขึ้นมาในหัวใจแล้วพอ นี่การเวียนเกิดเวียนตายซึ่งแบกหามกองทุกข์ไปทุกภพทุกชาตินั้นขาดสะบั้นลงไปในขณะที่จิตได้บริสุทธิ์วิมุตติพุทโธแล้ว เรียกว่าสิ้นสุดจากทุกข์นี่คือการปฏิบัติธรรมธรรมอันนี้เป็นธรรมของศาสดาองค์เอกมาสั่งสอนพวกเรา เราได้เกิดมาพบปะ กับอรรถกับธรรมแล้วอย่าปล่อยวางให้วันคืนปีเดือนเสียไปเปล่าๆนะ เวลาจะหลับจะนอน ก็พากันไหว้พระสวดมนต์ทำจิตใจให้สงบเย็นเพราะจิตใจนี้ดีดดิ้นตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ ถึงจะมาดับเครื่องได้ขณะที่หลับถ้าไม่หลับมนุษย์เราตายง่ายมากนะเพราะมันดับเครื่องไม่เป็น มีแต่ติดเครื่องติดเครื่องนี่เราดับเครื่องด้วยสมถะคือความสงบใจด้วยการภาวนาของเรา เวลาจะหลับจะนอนขอให้ภาวนาพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆหรือแล้วแต่ธรรมบทใดที่ถูกกับจริตนิสัยของเราให้เราพยายามทำจิตใจของเราให้สงบจิตใจจะเย็นลงไปโดยลำดับความเห็นถูกนี่เห็นประจักษ์ใจนะ เราจะไปเอาข้างข้างนอกมาเทียบมาเคียงคนนั้น มีสมบัติมากน้อยเพียงนั้นนี่จะมาเทียบเคียงว่าเขามีความสุขมากอันนั้นเป็นเพียงวัตถุและธาตุต่างๆเพียงเท่านั้นไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นที่ใจ อย่างที่ท่านบำเพ็ญธรรมเกิดที่ใจของท่าน อยู่ที่ไหนท่านสบายสบายไปหมดและมีความไม่มีความพลัดพรากจากกันเหมือนสมบัติภายนอกเลยสมบัติภายนอกเป็นสิ่งที่เสี่ยงทายได้มาวันนี้เสียไปวันนั้นได้วันนั้นเสียไปวันนี้อยู่กันด้วยความเสี่ยงทายแต่เรื่องอรรถเรื่องธรรมแล้วนี้ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นแล้วอยู่ไหนแสนสบายนี่อรรถธรรมของพระพุทธเจ้าสอนโลกให้ถึงขั้นที่ขั้นที่เลิศโลกเรามีดูกับเราทุกคนขอให้พากันอุตสาห์พยายามกาเวลาจะหลับจะนอนให้ภาวนาพุทโธพุทโธบ้างนะ เวลานี้ไม่ค่อยมีชาวพุทธเราการภาวนาไม่ค่อยมีมีแต่การให้ทานรักษาศีลไปก็ <coughs> ไม่ไม่มีความแน่นหนามั่นคงถ้าไม่มีการภาวนาเป็นเครื่องสนับสนุนถ้ามีภาวนาเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจก็ดื่มด่ำในธรรมการให้ทานก็หนักแน่นขึ้นรักษาศีลสร้างความดีต่างๆหนักแน่นไปตามกันหมดเพราะจิตใจเป็นผู้หนักแน่นในธรรมแล้วทำให้อย่างอื่นอย่างใดหนักแน่นไปด้วยกันหมดนี่แหละขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ อุตส่าห์พยายามนะ <coughs> มีการภาวนานะอย่าอยู่เฉยๆท่านภาวนาอยู่ในป่าในเขาเป็นของเล่นเมื่อไหร่แต่พระท่านไม่ได้เหมือนฆราวาสนี่นะไม่ว่าครั้งพุทธกาลไม่ว่าสมัยปัจจุบันท่านมีอรรถมีธรรมมากน้อยเพียงไรไม่ค่อยรู้กับท่านง่ายๆละ จนกระทั่งว่าได้เข้าสนทนาปราศัยกับท่านแล้วถึงจะค่อยรู้ขึ้นไปลำดับเฉพาะอย่างยิ่งคือคณะหรือพวกปฏิบัติด้วยกันเป็นพระด้วยกันปฏิบัติด้วยกันเข้ามาถึงกันแล้วพูดแต่เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาวิมุตติหลุดพ้นสว่างจ้าขึ้นภายในจิตใจพูดออกไปนี่สนทนากันนี่กี่ชั่วโมงลืมวันลืมคืนไปเพราะความเพลิดเพลินในผลงานของกันและกันนี่คือภาคปฏิบัติทางด้านจิตใจท่านหาธรรมท่านก็เจอธรรมเจอธรรมกับเจอความสุขก็อันเดียวกันนะคือกลมกลืนเข้าเป็นเดียวกันเนี่ยท่านอยู่ในป่าในเขา <coughs> เราจะไปคิดแต่ว่าท่านอยู่ในป่าในเขาเฉยๆท่านไม่ได้อยู่ในป่าในเขาเหมือนสัตว์ป่านะท่านอยู่แบบพระพระพุทธเจ้าก็อยู่ในป่าในเขาบำเพ็ญเพียรจนได้เป็นศาสดาออกมาจากป่าจากเขาสาวกทั้งหลายก็อยู่ในป่าในเขาบำเพ็ญในป่าในเขาสำเร็จมรรคผลนิพพานเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเรานี้ท่านก็ออกมาจากป่าจากเขานั่นแหละทำเลิศเลออยู่ที่ป่าที่เขาเพราะเป็นสถานที่บำเพ็ญสะดวกสบายไม่มีอะไรยุ่งกวนท่านจึงได้อาจได้ทำคลองใจอย่างเงียบเงียบอย่างเงียบนะ ทำทำมีพระมีธรรมในใจเรียกว่าเศรษฐีธรรมก็ได้เราก็ไม่ทราบกับท่านง่ายๆนะต่อเมื่อได้สนทนาปราศัยกันเมื่อไรแล้วจึงจะทราบว่าท่านมีธรรมอย่างนั้นนี่ละสมบัติของธรรมปรากฏขึ้นที่ใจของเราสง่างามตลอดเวลาสมบัติภายนอกมีเป็นบางบางการมีความเสี่ยงทายเป็นประจำได้นั้นมาอันนี้เสียไปได้นั้นมานี่เสียไปวุ่นวายตลอดแต่ความเป็น ธรรมในใจนี้ความมีธรรมในใจนี้สง่างามไปตลอดตลอดยิ่งเร่งเท่าไหร่ยิ่งมีความสง่างามมองโลกนี้จ้าไปหมดเป็นยังไงท่านทั้งหลายเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าว่าโลกวิทูรู้แจ้งโลก รู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในนี่แหละศาสดาของเราถ้าเรา ถ้าเป็นเหมือนเราท่านจะเรียกว่าเป็นศาสดาได้ยังไงก็ต้องต่างเราที่เป็นครูสอนโลกความรู้ต้องเหนือโลกที่โลกวิทูรู้แจ้งโลกโลกนอกโลกในรู้ตลอดทั่วถึงโลกในคือกิเลสตัณหาภายในพระทัยสิ้นซากไปหมดไม่มีเหลือเลย โลกนอกกับพิจารณากระจายดูเหตุการณ์ของสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมานี่เกิดมาจากภพใดชาติใดไปสร้างบุญสร้างกรรมอะไรถึงได้เกิดมาสัตว์ตัวนี้มันเกิดมาเนี่ยมันไปสร้างบาปสร้างกรรมอะไรความดีความชั่วอะไรบ้างแล้วมนุษย์ที่เกิดมาเต็มโลกเต็มสานี่มันไปสร้างบาปสร้างกรรมสร้างบุญสร้างกุศล ที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างถึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ประเภทต่างๆกันบางคนก็น่าชมเชยเสริญเป็นผู้มีวาสนาบารมีบางคนก็สักแต่ว่าเป็นรูปมนุษย์เท่านั้นเองแต่เรื่องราวความสุขความเจริญไม่มีความหมายสำหรับมนุษย์ประเภทนั้นมันไปสร้างบาปสร้างกรรมอะไรมามนุษย์เหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันอย่างนี้พระพุทธเจ้ารู้หมดนี่ ที่มาเกิดอย่างอยู่ในโลกอันนี้ ใครเกิดมาจากภพใดชาติใดกำเนิดของสัตว์ตัวใดมาเป็นมนุษย์เนี่ยท่านรู้ไปหมดเห็นได้หมดแม้ที่สุดลงไปกองอยู่ในนรกไปตกอยู่ในนรกเอาในนรกนี่หลุมนี้มีสัตว์นรกมากน้อยเพียงไรสัตว์นรกแต่ละตัวละตัวเนี่ยมันไปทำบาปทำกรรมประเภทไหนบ้างมันถึงได้มาตกอย่างนี้นรกอย่างนี้ทราบตลอดทั่วถึงเนี่ย สัตว์นรกตัวนี้ไปไปทำบาปทำกรรมอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วมาตกนรกนี้สัตว์นรกประเภทนั้นทำบาปทำกรรมอย่างนั้นมาตกนรกอย่างนี้อย่างนี้พระองค์ทราบหมดเลยนี่เรียกว่าโลกวิทูรู้แจ้งโลกรู้โลกในก็รู้รู้โลกนอกก็รู้นรกหลุมไหนที่พระพุทธเจ้าไม่รู้ไม่มีเปรตผีประเภทต่างๆเต็มทั่วแดนโลกธาตุทรงรู้ทรงเห็นหมดนั่นแต่มันสุดวิสัยเมื่อมันเป็นผลขึ้นมาแล้วก็ยอมให้เขารับไปตามบาปตามกรรมของเขาที่สร้างมาเองนั่นแหละเขาเสวยไปเองนี่จึงเป็นเหมือนว่าไม่มีอะไรในโลกนี้มันมีเต็มหัวใจด้วยกันทุกคน มันจะไม่มียังไงบาปกรรมเราทำทุกวันบุญกุศลเราทำทุกวันใครทำบุญต้องได้บุญใครทำบาปต้องได้บาปไม่ไปไหนไม่ตกหายไปไหนเลยท่านแสดงว่ากรรมสากโกหิว่าไงเรามีกรรมเป็นของของตนทำลงไปแล้วจะให้ไปแบ่งหนักแบ่งเบาให้ผู้อื่นผู้ใดเอาไปช่วยนี้ไม่มีทำบาปก็เป็นบาปของเราเต็มตัวทำบุญเป็นบุญของเราเต็มตัวเพราะนั้นเราจึงอย่าไปคิดว่าให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยเราต้องช่วยตัวเองเสียตั้งแต่บัดนี้ที่ยังไม่ตาย ความสุขความเจริญจะเป็นที่สมหมายของเราทุกคนทุกคนขอให้พี่น้องหลายได้ตั้งอกตั้งใจนะ